นะครับติดตามลูกอีสานพาไปพาไปชมด้วยนะครับเป็นศิษย์ของอ่า อ่าท่านทนายอุทัยนะครับเออเขาด่าด่ากันไปด่ากันมามันเป็นไรนะครับมันเป็นไรนะครับเออคุณก็แหกปากด่าเขาไปสินะครับมาทำแบบนี้ได้ไงสิ้นเปลืองอะไรครับเสียสุขภาพจิตนะครับสิ้นเปลืองเงินเปลืองทองนะครับเออใช่ไหมเออพอเขาสนับสนุนโอ้ยเขาด่าไอ้ป่วยส่งสติ๊กเกอร์ไล่ไปลุดๆๆๆเพื่ออะไรครับคุณเก็บไว้โคตรพ่อโคตรแม่คุณกินไม่ดีหรอเหรอนะครับ ฮะ ใช่ไหม เก็บเอาไว้ซื้อโลงทองนะเวลาตัวเองตายไม่ดีกว่าเหรอ อันนี้ผมพูดพูดจากใจจริงนะครับผมไม่อยากให้คนแบบ อ่าแบบนี้มาต้องมาทะเลาะกันนะครับท่านผู้ชมนะครับผมขอบอกจริงๆนะครับอ่า อีหลีท่านผู้ชมว่าจริงไหมนะครับท่านไหนว่าจริงกดสองปัตตานี <laughs> ใช่ไหมครับเอาเงินที่ควรจะไปเสียไปเสียทางอื่นดีกว่านะครับสิ่งที่คุณจะต้องทำมีเยอะแยะมากมายก่ายกองความดีของคุณนะครับคุณทำได้ตอนคุณมีชีวิตอยู่หากเสียชีวิตไปแล้วไปทำมาตอนไหนผมถามคุณหน่อยไปทำตอนไหนฮะขนาดเคาะมากินข้าวมาแดกข้าวเนี่ยเอาถาดไปวางให้มันออกมาแดกไม่ได้อีห่า <laughs> ด่ามันอีกแล้วท่านผู้ชมตบปากสามที ตบสี่ทีเลยพูดหยาบพูดหยาบนะครับใช่ไหม เออหาความสุขใส่ตัวสินะครับ ทำไมต้องไปจองเวรจองกรรมกันเรื่องนี้นะครับ คุณคิดเหรอว่ายูทูบเบอร์น่ะมันสร้างช่องขึ้นมาเนี่ยมันติดคุกแล้วมันคุ้มไหมขนาดมันไม่มีคนดูมันยังจะบ้าตายคุณเข้าใจไหมนะครับคุณจะไปให้มันเนี่ยมันมันติดคุกแล้วมันจะได้มาทำช่อง YouTube เหรอคุณคิดควายควายอย่างนี้นั่นแหละสังคมชาวไทยมันถึงแบบไม่เจริญงอกงามอะนะครับจริงๆนะครับความคิดมันต้อง ต้องแยกแยะหน่อยนะครับต้องแยกแยะหน่อยนะครับไม่ใช่ไปจมปักอยู่กับเอ่อสิ่งที่แบบ โอ้ยผมไม่รู้จะว่ายังไงท่านผู้ชมพูดแทนผมหน่อยเถอะ <laughs> ผมเหลือใจความโง่ของคนพวกนี้นะครับผมเหลือใจจริงๆนะครับเออทำไมไม่คิดให้มัน พ่อแม่ก็สอนมาดีทำไมลูกมันทำไมไม่ไม่ แบบ บอกตรงๆอ่ะลูกลูกไม่ได้แม่เลยท่านผู้ชมนะครับไม่ได้แม่เลยนะครับเออแล้วคุณจะไปสอนคุณสอนลูกคุณได้ยังไงเออใช่ไหม พี่โสพลผมขอโทษแล้วไงครับผมผมหลงไปกราบขอโทษอีกครั้งนึงนะครับผมหลงไปว่าเออ นี่แหละนะครับความโมโหมันพาตัวตกต่ำจริงๆความโมโหพาตัวตกต่ำเห็นไหมเวลาผมโมโหท่านผู้ชมเห็นไหมไปพูดคำหยาบเนี่ยซึ่งเป็นทำให้ตัวเองอ่ะเขามองตัวเองว่าไอ้นี่ปกติมันก็หยาบอยู่แล้วมึงทำไมทำหยาบอย่างเงี้ยแหละประมาณนี้นะครับก็เลยได้สอนกัน <laughs> แต่ผมหวังว่าท่านผู้ชมคงเข้าใจนะครับเนาะถ้าท่านใดเข้าใจส่งรูปหัวใจให้นะจ๊ะ <laughs> สวัสดีคุณสงวนเสียงดังระวังคนข้างบ้าน คุณจะไปกลัวทำไมบ้านผมอ่ะผมไม่ได้อยู่ฟรีนะครับ ไม่ได้อยู่ฟรีเด้อนะครับ อ่า พวกไม่มี ฝันอะไร แต่นางน้อย เดี๋ยวอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีนะครับเดี๋ยวจะไปสะกิดกลุ่มที่รักลุงพลป้าแตนอีกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราสักครู่เดี๋ยวขอพักชมสิ่งที่น่าสนใจของทางรายการก่อนสักครู่นะครับเนาะพี่โสพลนะครับให้อภัยหนูแล้วใช่ไหมสายบุญนะครับผม เอฟ ซี สายบุญสวัสดีครับผมนะครับคือที่ผมเล่ามานี่นะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะผมผมไม่ได้ เอ่อคิดร้ายกับใครเลยท่านผู้ชมเพราะว่าทุกคนนะครับก็อยากเกิดเหมือนกันไม่มีใครอยากตายแล้วก็ไม่มีใครอยากเจ็บนะครับถามตัวไอ้พวกที่มันไปจ้างทำร้ายเจ้าปู่หน่อยมึงอยากเจ็บไหมขนาดมึงเดินมึงจะสะดุดอะไร เท้ามึงไปโดนเนี่ยตีนมึงนั่นแหละนะครับไปโดนอะไรเนี่ยล้มเจ็บมึงยังเจ็บเลยแล้วคนอื่นล่ะ เขาเขาจะเจ็บไหมมึงต้องคิดอย่างนี้นะครับมึงต้องคิดอย่างนี้เออได้ไหมไม่ใช่ว่าโอ้โหกูต้องแบบ อยู่ยงคงกระพันมึงถามตัวเองหรือยังว่ามึงอยู่ได้กี่ปีนะครับเออถามตัวเองหรือยังนะ